อย่างที่รู้กันค่ะว่าพิมพ์เนี่ยชอบทำสีผมมาก และผลที่ได้ก็คือผมเนี่ยแห้งเสียมากๆค่ะ ทั้งโดนความร้อนผมแห้งเสียแตกปลาย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ ตั้งแต่มาเจอเซตนี้ ใน หนึ่ง เซตมี สาม ตัวด้วยกันค่ะ แชมพูทรีทเมนต์และก็ oil serum เริ่มจากแชมพูกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยบำรุงผมแห้งเสียจากการยืด ย้อม ดัด และก็สารเคมี อุดมไปด้วยน้ำมันซึบากิจากประเทศญี่ปุ่น เคราตินจากประเทศฝรั่งเศส ต่อมาตามมาด้วยทรีทเมนต์ตัวนี้ค่ะ เนื้อเข้มข้นมาก บำรุงล้ำลึกถึงแกนเส้นผม ช่วยเรื่องผมแตกปลายทำให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น สารสกัดอัดแน่นมากค่ะ อุดมไปด้วยน้ำมันซึบากิจากญี่ปุ่น และก็มีเคราตินจากขนแกะแคชเมียร์จากประเทศฝรั่งเศส และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องตัวนี้ oil ซึบากิเซรั่มใช้บำรุงเส้นผมขณะที่ผมเปียกมันหมาดๆนะคะ น้ำมันตัวนี้ช่วยบำรุงรักษาเส้นผมที่แห้งเสียค่ะ และจะบอกว่ากลิ่นน้องเขาว่าหอมมาก และนี่คือสภาพเส้นผมหลังจากที่ใช้ของแบรนด์คลาสเสร็จแล้วค่ะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าผมเนี่ยนุ่มลื่นที่สำคัญเนี่ยผมแตกปลายแห้งเสียก็น้อยลงอีกด้วย บอกเลยค่ะว่าเซตเนี้ยตอบโจทย์มาก ใครชอบทำสีผมแบบพิมพ์มีปัญหาผมแตกปลายต้องลองเลย